ถามว่าได้อะไรจากคลิปนี้ไปบ้างนะครับผมไม่มีนะครับไม่มีอะไรได้เลย <laughs> ก็ของก็ ไม่รู้สิเดี๋ยวค่อยไปจัดในเกมทีหลังแล้วดูนะครับเป็นจอร้อยนะ จอร้อยไปเลย แล้วก็พลังแฝงเป็นอันนี้ดีกว่าดูจากสภาพฝั่งตรงข้ามแล้วน่าจะใช้ได้ หรือว่ามันจะไม่ตายมันที่เป็นมีความเป็นไปได้ ตอนนี้นะครับพี่ข้อจากตรงนี้กันก่อนเลย ทีมเรานะครับดูจากสภาพแล้วเป็น mage ต้นเกมนะครับ แล้วก็มี carry 2 carry นะครับเป็นป่ากับ carry ยืนเลนเป็นตัว late game นะครับไพ่ตายของพวกเราอยู่ที่2คนนี้ แล้วก็เป็น offlane นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นตัว late game นะครับกลางเกมนิดหน่อย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบุกตั้งแต่ต้นเนี่ยเราก็จะได้นะครับ ได้เกมที่ดีแต่ต้องมั่นใจในฝีมือนิดหน่อยให้กันเตะเป็นพลังแฝงผีเสื้อ Devil Awakening อันนี้ตีโอ้เด้งเลือดแฮะ เอ๊ะทำไมทีมเราพลังแฝงนี้เนี่ยอ๋อหรือว่าพลังแฝงนี้เขาฮอตฮิตกัน ตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ไม่เหลือคนมีฝีมือแล้วคนมีฝีมือเนี่ยเขาขึ้นกันไปหมดละแรงจะรีละจะอยู่อะไรกันนักหนาไปกันดีกว่านะครับใช้ skill หนึ่งกันไปเลย ระวังตรงนั้นไว้ระวังให้นะครับ ขวาเริ่มที่มังกรใหญ่นะครับเราก็จะมาดักทางขวาให้แล้วกันหนึ่งทีครับผมงัดไปหนึ่งทีงั้นไปอีกสอง ตายไม่ตายครับผมไม่เป็นไรครับเราจะตายแทน รอก่อนรอก่อนอีกหนึ่งวิหนึ่งวิ หนึ่งเฮ้ยงั้นไม่โดนโอ้โห ไอ้นี่ มาตีคีฟที มาแล้วเพื่อนมันต้องเข้าป่านิดหน่อยกด skill สองชาร์จไปเลยครับ งัดไปหนึ่งทีครับงัดไปสองทีครับงัดงัดตีนะ งัดงัดสลับตีตีนะครับตอนนี้เราก็จะอยู่กับเลนกลางนะครับรอ mage นะครับ ให้รวมรวมรวมบอกเพื่อนรวมกัน รวมเลยเพื่อนเฮ้ยเอา <laughs> ไม่ต้องละเอานี่ก็ได้ ตายไหมเนี่ยเฮ้ย skill สองชาร์จดาบไม่ตายว่ะ ไปกันเลยครับ เราก็บอกเพื่อนว่าฝั่งตรงข้ามมันจบบนนะครับ เป็นการบอกไป ตอนนั้นเองขอตั้งด้วย เราจน ไปเถอะ เอา skill หนึ่งนะครับเราต้องใช้ skill หนึ่งกันรัวๆไปกันเถอะนะครับ เฮ้ยแต่เพื่อนเราไปกลางกันครับไม่เป็นไรครับ ช่วยเคเล่คีคีฟครับไม่ใช่อะไรเราอยากได้ตังค์ แต่ตรงนี้เดี๋ยวจะมีคนเดินผ่านมาเอาไป เดินไปข้างล่าง ไม่เอาดีกว่า เอ้ยถอยเอ้ยเอ้ยถอย <laughs> เดี๋ยวมาไปเลนกลางปุ๊บไม่เป็นไร ตรงนี้ก่อนแล้วกันงัดไปหนึ่งทีงัดออกงัดออก skill สอง แทง เซต item นะครับเป็นเซต damage แล้วกัน โอ้ยโห slow ให้เนี่ย เฮ้ยป่าเรากำลังจะโดนนะครับ ไปหาป่าแล้วกัน อยู่ในพุ่มนี่แหละปุ๊บเอาไม่โดน ไม่มีเอาง่ายๆคือมันไม่มี
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
เฮ้ยเพื่อนโอ้โหไกลเหลือเกิน ขอคลิปหน่อย นั่นแหละไปแหละโอ้โห ตอนนี้ลิงไปที่บ๊อบฟ้านะครับ เฮ้ยลงมาข้างล่างเลยเหรอ นี่ฮายาเตะรู้นะครับเรามา เก็บได้ครับ รอครับรอดาบกัน เฮ้อ ช้าเหลือเกิน นี่นะครับการตายของเราทำให้เราได้ไปซื้อของนะครับซื้อของเป็นของแท้งไปเลยนะครับ ผมรู้สึกของแท้งมันดีกว่า damage ล็อกชิว น่าจะใช้ได้นะ มุกล็อกชิวเนี่ย mage กำลังจะโดนนะไปหา mage กันแล้วกัน อาจจะได้นะแต่ตอนนี้ข้างล่างโดนลุม เพิ่งเห็นนะครับ
Soldiers.
เอาแทงมันก็ได้โอ้โหดีนะมือติดเหงื่อ เฮ้ย แมว อะไรล่ะนั่น อ้าว ฟัง ฟังฟัง เอ้ย ลิงกำลังจะลงมานะครับเราต้องบอกเพื่อนถอยก่อนเพื่อนถอยเร็วลิงมันจะมา ลิงมันจะมาแล้วมันอยู่ทางนี้แหละ เอ้ยโอ้โหนั่นไง เราเป็นโรมมิ่งเราเก่งเรารู้ เฮ้ย งัดไปหนึ่งงัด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 ไม่ได้ ทำไปโดนฟันไปก่อนแต่จริงๆเราหนีได้นะครับ โอเค รวม เฮ้ย หนึ่งทีสองทีงัดทำไมสองทีออก เดี๋ยวไม่อยู่แล้วลิงเกิดอาจจะมาทุบตรงเราก็ได้นะครับแต่ผมไม่เชื่อ ว่ามันลงไม่มา แต่ตอนนี้เรากำลังจะตายแล้ว งัดหนึ่งทีงัดไปอีกหนึ่งทีกดแหวนกด skill ulti กด skill สองไม่ทัน หลาย combo เกิน ไม่ทันตายนะครับ2-2ตอนนี้เป็น Broken Spear นะครับ เพิ่ม เจาะเกราะแล้วก็มีความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อไม่ได้ต่อสู้บวก 10% เฮ้ย เฮ้ยอย่าไปสู้อย่างนั้นไม่เอาไม่ดี ตอนนี้5 นาทีแล้วครับป้อมบนแตกโอ้ยโอ้สุดยอด หลังจาก5 นาทีเราก็ต้อง เริ่ม roam แบบ hardcore นะครับ <coughs> นั่นคือวิธีเดินเพื่อนนั่นคือวิธีเดิน roam ของผมนะครับ ก็จะเริ่มค่อยๆ hardcore ไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้เอาป้อมล่างให้แตกก่อน ดีมากเพื่อนตีมังกรไปส่วนเราก็ทำเป็นลงล่างเอ๊ะไม่มีอะไร เฮ้ยเพื่อนจะตีมังกรได้ไหมเนี่ย หนึ่งทีเอ้ยฮิวเอ้ยถอยก่อน ลงมาทำไมวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเอาป้อมล่างก่อนต้องการป้อมล่างยืนมานานแล้ว มายืนตรงนี้ไว้นะครับ ตีป้อมตีป้อมปังโอเค ถือปึ่ง ถอยถอยถอย safe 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 ไปเดินกันดีกว่านะครับ creep ล่างเข้าแล้วครับ1 wave นะครับ เฮ้ยโอ้โหกด skill หนึ่งไม่ทัน เนี่ยมือ <laughs> เหงื่อมันติดมือมันกด skill ไม่ติด skill มันไปตามน้ำ เฮ้ยเอ้ยไปไหนอะไปด้วย รอด้วย รอฉันด้วยรอฉันก่อน รอฉันก่อนเอา เฮ้ย ถึงมันจะ flick เอ้ย skill ผิดแต่ก็ ดีข้างบนโดนลุมสามแล้วครับ ตอนนี้เรา ดันป้อมกันก่อนใช้ skill ตีตี ตีตี จะกดรอไว้เลยอะ โอเค ปัง โอ้โหโดน ปังอ้าวไม่โดนอะไรเลยเฮ้ย skill สองอ้าวไม่โดน เราก็หลบได้เนาะเฮ้ยโอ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 ้ยยังไงเพื่อนเราดูแลนายไม่ได้นะ ไปที่อื่นได้แล้วครับ เฮ้ยทำไมเพื่อนเราเวล9เนี่ยเราต้องถอยนะเราบอกเพื่อนก่อนว่าถอย ถอยก่อนเพื่อน ไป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 ถอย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  ข้างบนกำลังจะโดนนะครับ เราต้องบอกไปก่อนว่าข้างบนมีคนมา ข้างบนมีคนมาติ๊กสองทีเนี่ยอะเพื่อเป็นการบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลได้เห็นด้วยแล้ว <laughs> ออกเป็นโอนี่อาร์ไปเลยแรงๆ เกมนำ จะมาทงมาแท้งอะไร skill สองปัง เฮ้ย ตอนนี้เราตามป่าก่อนนะครับ ไม่ต้องห่วงเพื่อนเราจะ support นายเอง ไม่โดนไม่โดนโอ้โหไม่โดนกันทั้งคู่ อะไรอ่ะ โอ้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 เราจะไปยืนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวว่า โอ้โหงั้นไม่โดนสวยละ skill 2ทันไหมทัน คิวเลือดเด้งโอ้โห ดักเพื่อนดัก creep เข้าอีกหนึ่ง wave เราจะได้หนึ่งตัวอย่างแน่นอน สุดยอดงัดไม่โดนสักอย่าง ก็ต้องถึงจริงเมื่อกี้ไม่ต้อง จริงๆเมื่อกี้ไม่ต้องถึงขั้น flick และงัดก็ได้นะ มันถึงไปแล้วจะไปไหน คำนวณผิดอยู่ไกลเกิน เฮ้ยไปเอา dark กันหน่อยไหม ครับตอนนี้ให้ยาเตะเงินนำนะครับ เฮ้ย ข้างบน carry กำลังโดนอีกแล้วไปเร็วไม่ใช่ carry โดนอีกแล้วนะครับจริงๆตอนแรกมันเป็นป่า carry จะไปไหนจะตามเพื่อนเราทำไม อ้าวตายเลย อุตส่าห์ตามมา support ตายเฉย เฮ้ยไอ้โมเลนตีได้นะ ไปเพื่อน 1-2 ดูดเลือดไงโมเลนทำไมเราไม่โดน damage เลยเนี่ยใครไปโดนเนี่ยโมเลนใช่ไหม เพื่อน นายต้องรู้แล้ว <laughs> ว่านายต้องออกเฮ้ยมันต้องออก เออใช่ออกแล้วไม่ตีใหม่ โอ้ได้สักทีนะครับ อยากได้เอาเพื่อนช่วยตี โอเค เรามีอะไรแล้วก็ให้เพื่อนกันไปก่อน เฮ้ยโอ้โห ได้ฟอสเคปหนึ่งชิ้นนี่สโลเราขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไปทางขวาดีกว่านะครับ ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนสำคัญสุดนะครับ มันเป็นหน้าที่ของโรมมิ่ง ที่เป็น sup tank อะไร แต่ถ้าเป็น roaming fighter ก็ไม่ต้องไปยืนช่วยก็ได้ ไล่มันไปก่อนนะครับ เราจะไปเคลียร์กันที่เลนกลางนะครับ โอ้ย เฮ้ยตีฟังเราออกได้ เออ อันนั้นคือเป็นการเล่น Riktor ที่ผิดวิธีแล้ว <laughs> main roaming ด่ากันตายแล้วเนี่ย attack ไปเลยนะเพื่อน แล้วก็เอ้ยข้างบนด้วย กันพลาด
Being on the hunt can be more intoxicating than
เอ้ยดาบน้ำใช้ไปเลยนะครับ อุ้ย
Your team has destroyed a tower.
อาฮ่า
Your team has destroyed a tower.
นั่นแหละครับ ว่าก็นะครับถามว่าได้อะไรจากคลิปนี้ไปบ้างนะครับ ผมไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรได้เลย <laughs> คือผมแนะนำว่าถ้าจะเล่น โรมมิ่งสายอื่นนะครับ จะเอาตัวอื่นมา roam เนี่ยเราก็ ต้องแบบ ศึกษาโรมมิ่งขั้นพื้นฐานก่อนนะครับ เราต้องมีพื้นฐานก่อนแล้วก็ค่อยพัฒนาขึ้นมานะ เงินน้อยนะครับ รับได้รายได้รับโกต่ำนะครับ เป็นปกตินะครับโรมมิ่งเนี่ย เพราะงั้นมันก็เลยต้องมีของเด้งตังมาให้โรมมิ่งไงครับผม